Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีมิตรรักแฟนไอทีทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sorial อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ห้า อันดับมือถือน่าซื้อรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับ ก็แต่ละรุ่นที่ผมคัดมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่สเปคแรงและก็ราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเงินที่เสียไปเนี่ยไม่เสียดายแน่นอนนะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างที่น่าสนใจครับ ไปกันเลยครับ อันดับที่ ห้า ครับ vivo วาย สิบเก้า เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองครับของทางแบรนด์ vivo นะครับ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ครับที่ออกแบบมาได้สวยงามมากๆครับ ก็จะออกแนวโอโรราด้วยนะครับ ซึ่งดีไซน์นี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับตัวรุ่นพี่อย่างตัว วาย สองร้อย เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากๆครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งงบประมาณสัก ห้าพัน เนี่ย ตัวนี้ถือว่าดีไซน์สวยงามมากเลยนะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุดหกแปด นิ้วนะครับ จะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของ Android นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชันสิบสี่ มาให้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็นตัว Unisoc Tiger ที หกหนึ่งสอง นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ซึ่งจุดเด่นของ ซี พี ยู รุ่นนี้นะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานเป็นหลักนะครับ ส่วนในเรื่องของหน่วยความจำนะครับ ตัวนี้จะให้ความจำเนี่ยมาที่ RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ กล้องหลังให้มา สอง เลนส์ครับ ก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกเลนส์ เอ ไอ อีก หนึ่ง เลนส์นะครับ F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นั่นเองครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ ซึ่งระบบชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ สี่ ครับ Xiaomi Redmi สิบสี่ ซี นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นเล็กนะครับของซีรีส์ Redmi นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ รุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กนะครับ แต่สเปคที่ให้มาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เล็กเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการมือถือที่ราคาเนี่ยไม่เกินสัก สี่พัน นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สาม พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ซึ่งราคานี้สเปคที่ให้มาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ซึ่งจุดเด่นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสเปค และก็ในเรื่องของจอภาพนะครับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างจุใจมากๆครับ ก็ถ้าใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปดแปด นิ้วเลยนะครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เลยนะครับ ส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสี่ มาให้ด้วยนะครับ ส่วน ซี พี ยู นะครับ รุ่นนี้จะเป็นตัว Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำนะครับ รุ่นนี้จะให้แรมมาที่ หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ กล้องหลังให้มาทั้งหมดอยู่ที่ สาม เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือจะเป็นเลนส์ ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวก สอง ล้าน และก็เลนส์ เอ ไอ อีก หนึ่ง เลนส์นะครับ F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ การถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบ fast charge อยู่ที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ สาม ครับ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นตัวใหม่เลยนะครับ ของทางแบรนด์ Infinix นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้จุดเด่นเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์นี่แหละนะครับ ที่ถือว่าออกแบบมาได้ดีแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะครับ ซึ่งการดีไซน์แบบนี้เนี่ยส่วนมากจะไปอยู่ในเรทราคาที่หมื่นกว่าบาทเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งได้ดีไซน์แบบนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ แต่ก็ในเรื่องของสเปคเนี่ยก็ถือว่าให้มาเนี่ยค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ส่วนในด้านของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเลยนะครับ จอก็จะเป็นแบบตัว AMOLED มาให้ด้วยนะครับ กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ส่วน Android ก็จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชันสิบสี่ มาให้นะครับ และในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นตัว MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของหน่วยความจำนะครับ ตัวนี้จะให้แรมมาที่ แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ กล้องหลังให้มา สาม เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือจะเป็นเลนส์ ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวก สอง ล้าน แล้วก็จะเป็นเลนส์ ทรี ดี อีก หนึ่ง เลนส์นะครับ ซึ่งการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สอง เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ สอง ครับ Realme สิบสาม Plus นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นใหม่นะครับของทางแบรนด์ Realme นั่นเองนะครับ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งดีไซน์เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันกับตัว สิบสาม ธรรมดานะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะออกแนวพรีเมียมมากกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งสเปคที่ให้มาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ ซึ่งราคานี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าจับต้องมากๆนะครับ แต่ว่ามันน่าจะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวรุ่น Pro Plus นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ถ้าใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เลยนะครับ ส่วน Android ก็แน่นอนจะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ จะมาพร้อมกับตัว Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Energy นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของหน่วยความจำนะครับ ก็จะให้แรมมาที่ สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ กล้องหลังให้มา สาม เลนส์นะครับ ก็คือจะเป็นเลนส์ ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวก สอง ล้าน และก็เลนส์ เอ ไอ อีกหนึ่งเลนส์นะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องหน้านะครับอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ ก็ห้ามพลาดสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ Xiaomi สิบห้า Pro นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของแบรนด์ Xiaomi แล้วก็เป็นรุ่นเรือธงด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งน่าจะเข้าในเดือนนี้แหละนะครับ ก็ในเรื่องของราคาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะครับ แต่คร่าวๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทบวกลบนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าราคาเนี่ยจะเปิดตัวมาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับ แล้วก็ในเรื่องของสเปคเนี่ยถือว่าให้มาแบบจัดเต็มมากๆนะครับผม ซึ่งตัวนี้ถ้าใครที่สนใจก็อาจจะต้องรอนิดนึงละกันนะครับ เดี๋ยวน่าจะเปิดตัวไม่นานนี่แหละนะครับ ซึ่งในเรื่องของสเปคนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสาม นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบตัว แอล ที พี โอ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ส่วนในเรื่องของ Android นะครับ ตัวนี้ก็จะให้มาที่เวอร์ชันสิบห้า มาให้แล้วนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ส่วนทางด้านของ ซี พี ยู นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะครับ ของทางแบรนด์ Qualcomm นะครับ ก็จะเป็น Snapdragon แปด Elite นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ เลยนะครับ ซึ่งถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของหน่วยความจำนะครับ RAM จะให้มาที่ สิบหก กิก ส่วน ROM ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน กิก หรือว่า หนึ่ง เทราไบต์นั่นเองนะครับ กล้องหลังให้มา สาม เลนส์นะครับ ก็คือความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้ง สาม เลนส์เลยนะครับ F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ แปด เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ก็สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะให้ความจุมาที่ หกพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นชาร์จแบบ wireless เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเปิดตัวมาที่เท่าไหร่สำหรับราคาในไทยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีการผิดพลาดนะครับในเรื่องของเสียงนะครับหรือว่าในเรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณจุดนี้ด้วยนะครับก็ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ